สำหรับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในช่วงคืนที่ผ่านมาจำนวน สาม จุด ที่ร้านอาหารเจนนี่ ร้านพัดเนื้อย่างเกาหลี และพงหญ้ารกทึบ ข้างคิวรถจักรยานยนต์รับจ้าง ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ล่าสุดเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกครั้ง ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก จำนวน สี่ ลูกซ้อน โดยจุดแรกที่ร้านสมชายอะไหล่ยนต์ ทำให้ร้านและสินค้าได้รับความเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน ได้เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันกับจุดแรกขึ้นอีก สาม จุด คือ หนึ่ง ที่ร้านค้าถนนประชาวิวัฒน์ ซอย หนึ่ง หรือซอยดาริ่ง สอง ที่ร้านแสงเจริญ ที่อยู่ด้านหลังตลาดสดเกนติ้ง ส่งผลให้ไฟลุกไหม้พร้อมๆกัน เสียหายรวมกว่า สิบ คูหา ส่วนจุดที่ สี่ ที่ร้านคาเท่ ซึ่งอยู่ใกล้สภ.สุไหงโกลก จุดนี้เกิดระเบิดขึ้นแต่ไม่เกิดเพลิงไหม้ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีพฤติกรรมและลักษณะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลา เมื่อกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา โดยคนร้ายได้แฝงตัวปะปนกับชาวบ้าน ลอบนำระเบิดแสวงเครื่อง จุดชนวนด้วยการตั้งเวลาปลุกจากนาฬิกาข้อมือแบบดิจิตอล ไปซุกไว้ในกองสินค้าภายในร้าน โดยตั้งเวลาไล่เลี่ยกัน และได้เกิดระเบิดขึ้น ส่งผลทำให้ไฟไหม้สินค้าภายในร้าน และลุกลามจนได้รับความเสียหายทั้งหมด โดยในช่วงเช้า เจ้าหน้าที่ได้ประสานกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ เพื่อหาพยานหลักฐานอย่างละเอียดอีกครั้ง จึงจะสามารถสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น